ในที่สุดปิดเทอมสักทีอ่ะโอ้ยฉันอยากจะไปเที่ยวใต้เริ่มแก่แล้ว วันนี้ฉันก็เลยต้องมาเที่ยวที่นี่สินะ โอ้ยมันเยี่ยมไปเลยอ่ะ เฮ้ย
Good.
ขอโทษนะครับ ผมไม่สามารถ
Feel pretty strong today.
ปล่อยพวกคุณไปได้จริงๆ ปล่อย ฉันไปเดี๋ยวนี้นะพวกเรา
It's really hot. Yeah, for Asia it's a good track.
คุณอาจจะเป็นซอมบี้แล้วก็ได้
Normally
ไม่จริง ฉันต้องมีครอบครัวต้องดูแล
I usually ride
ไป ฉันไปเดี๋ยวนี้
supercross tracks, but yeah, this is also a pretty good track.
แล้วนี่มันเกิดเรื่องว่าอะไรกันเนี่ย
Thank you fans for supporting me.
เฮ้ย
Thai people are such nice people, and
บอกว่าที่นี่มีการระบาดแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
แย่แล้วไง เราต้องหาทางออก
สวัสดีครับ
เฮ้ย เจ้าหนูตรงนั้นน่ะ มันทางนี้เร็ว
เควินบอกกับทีมงานว่า
ทางเข้ามัน
เขาประทับใจประเทศไทย
ทางออกมันล็อกน่ะ ตอนนี้เราต้องลงไปใน
และคนไทยเป็นอย่างมาก สนามแข่งขันของไทยก็มีมาตรฐาน
เราต้องลงไปทางเราต้องลงไปทาง
ไม่ต่างจากยุโรป
รถไฟ
จะแตกต่างก็ตรงที่ภูมิอากาศที่ประเทศไทยค่อนข้างจะร้อน
มันมีซอมบี้ด้วยระวังตัวด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันตามลงไปเดี๋ยวไปเจอกันชั้นบนที่สอง
คนไทยก็นิสัยดี
เออ
มีอัธยาศัยดี
วะอะไรเนี่ย
ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้เขาประทับใจคนไทยเป็นอย่างมาก
แย่
ส่วนตัวเขาเองก็มีความฝันที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ฉัน เฮ้ยซอมบี้มีเยอะมากเกินไปขอกำลังเสริมด่วน
และมีชื่อไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกสักครั้ง และตั้งใจว่าจะคว้าเหรียญในกีฬาโอลิมปิกอีกด้วย
แม่พวกเราเพิ่มจำนวนขึ้นอีก เจ้าหนูรีบไปเร็วไม่งั้นนาย
ความฝันสู่ฝันเมื่อไกลนั้น
จะตายนะระวังตัวด้วย
ในนามของคนไทย
ครับ
เราก็ได้แต่หวังว่าเควินจะหลงรักประเทศไทย และกลับมาช่วยพัฒนากีฬาจักรยาน
โอ้โหย
BMX ของไทยในอนาคตข้างหน้านี้
ซอมบี้ อ้า
เหมือนรุ่นพี่อย่าง
ฉันหลงลืมมันได้ยังไงเนี่ย
บ้านทำส่วนตอนนี้ก็คงต้องให้เควินทำหน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ให้เต็มที่ เราในฐานะกองเชียร์คนไทย
เอ้ ย
ก็อย่าลืมสนับสนุน
ตรงนี้เราต้องใช้บัตรนะเรา
และตามเชียร์นักกีฬาของไทยของเรากันต่อไปครับ
พอเราไปไม่ได้หรอก แล้วเราใช้ แล้วเรากระโดดไปไม่ได้หรอครับ นี่มันเกมนะ ฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้ไงโอ้ย
นะทุกคน
เอาละ
กับคุณพอวาง
เราต้องรีบไปเร็ว
ลึกมาอยู่ในใจใจตรงกัน
โอ้ยมีซอมบี้ทะลักออกมาด้วยนะครับ
ทำยังไงถึงจะได้เควินมาเล่นให้ทีมชาติไทยเรา
รีบไปเร็ว
นะมีโอกาสไหม
ระวังตัวด้วยนะครับ
ไม่รู้นะทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตนะ
แหว ไม่หนีก่อนเร็ว
ค่ะ เออ
หนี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 อันนี้ทางเดียวเท่านั้น
ใช่ เควินเควินแลนด์
จะไปไหนแล้วเจ้าเด็กน้อย
ยุโรป
เฮ้ย
โอลิมปิก
เฮ้ย เอาเพื่อนมา
ก็ขอให้ไปอะไรนะ
อุ้ย มาแล้วตรงนี้ต้องได้แน่นอนโอ้โห
ของชาติไทยปี96นะ
นี่ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าซอมบี้พวกนั้นมันเป็นหนูหรือเป็นซอมบี้กันแน่เนี่ย
ใช่ไหม หวังไว้ โอเคโอเค อ่ะ เออ
ดูสิกัดสายไฟซะขาดแล้วเนี่ย
คนต่อไปครับหมายเลข 52ครับ
โอเค ไปแล้วว้า
จากอินโดนีเซีย
เฮ้ยทำไมรู้จะดูสิว่าข้างล่างมีอะไรนะ ซอมบี้ฉันตกลงไปแต่ว่าฉันคงต้องตายแน่นอนเลย
คนต่อไปนะครับเป็นนักกีฬาหมายเลข
ฉันโดนทะลักไส้แน่นอน
43 อดิศรนาสิรินะครับ
เฮ้ย
เลฟคอสนะครับ
ฉันกลัวซอมบี้มันตามพวกเรามาตลอดเลย
หมายเลข 41 ครับ พิชวุฒิกองสน
โอเค
ฟิชแมนเฟรน
เย้
ฟุตแคร์
นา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 ซอมบี้พวกว่าเอ้ย
สังกัดทีมเดียวกับน้องฟ้านะครับ 45 ครับ
โอ้ยแน่จริงก็ตามมาสิวะ
วชิระพาราเกษมนะครับ
ฉันอยากจะมากมาจริงๆเลยเอาไม่เพื่อน
จากเดลินิว
เฮ้ย มันล้อเลียนพวกเราถ้าพวกเราขึ้นไปได้นะมันจะกัดไส้มันจะลุกไปเลยอ้า
หมายเล ข จากอินโดนีเซีย
ตาม
ไม่น่าไปล้อเลียนมันเลยอะ
ตรงเต็งไทยแลนด์
โอ้ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย เอ้ย
เดี๋ยวตรง
เร็ว รีบไปเร็วไม่งั้น
ปฏิภาณบุญขยายครับ
เอ้ ยช่วยด้วย
ปฏิภาณบุญขยาย และอีกหนึ่งคนครับเป็นนักกีฬาจากประเทศเกาหลีครับ
โอ้ไม่มันตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหเดียวแล้ว เลือดพวกนี้มันติดเชื้อแล้วโอ้โหคนนี้ลิ้นถึงกับออกเลยเนี่ย
เรือธงนี้เมื่อวานนี่ ท่านผู้ชมบอก
เป็นโฆษกประจำคน
นึกว่าดูเรือยาว
เอ้ยเอ้ยโอเค เอาละ
โอเค
ตัดตะไคร้ฉันด้วยนะนายมันบ้าไปแล้วหนูพูดในสถานการณ์อย่างนี้ได้ไงเอ้ย
นี่นักกีฬาชมทำการแข่งขันด้วยชมการแข่งขันไม่สนใจเอาสวยงามไปก่อน
แย่แล้วในนี้มีซอมบี้ตายด้วยอ้า
ค่ะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์
ฉันโดนเหลือซอมบี้แน่นอน
บอกว่า แค่ลูกแรกก็หายแล้วค่ะ
ลูกแรกนี่โอ้โห
โอ้ย โอ้
ก็หายแล้ว
หายจริงๆ
ย
โดนเควิน
เควิน
ไม่ยอมอ้
ทิ้งหายเลย
แค่ออกจาก
า
gate ท่านผู้ชมดูครับออกจาก
ค่ะ
gate มาปุ๊บเควินพุ่งปุ๊บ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 
เนี่ยค่ะ
มีตกล่องด้วยเหรอ
หายเลย
ค่ะเควินกับนักกีฬาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ
โอเค ไม่บอก โอ้ย
นะครับ
โอเคต้องรีบไป
เป็นทุกวันนี้นะครับอยู่ในอันดับ 7 ของ
โอเคโอ้โหต้องเหยียบตัวซอมบี้ มันกัดฉันเนี่ยมันกัดเรานี่เราได้เว้ย
เยาวชนโลกนะ เนินที่ว่าสูงๆเนี่ย
เฮ้ย
เควินบอก
ไอ้ซ่า
เล็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องยากเลยครับแล้วก็เนี่ยเราก็น้องๆแล้วก็นักกีฬาก็ดูสเต็ปลีลาในการขี่ฝีไม้ลายมือการขี่ของเนี่ยฮะใช้แรงข้อลงมา
ไอ้เชี่ยแม่งโดนอ่ะ โอ้โหตรงนี้แม่งยากอยู่เนี่ย หวังว่านายจะตายแล้วนะนี่ฉันขอเหยียบหน่อย
แดงเป็นคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
เฮ้ย
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายยังบอกว่า
รอดว่ะ โอเค
สุดยอดครับเควินสตาร์ทมาแล้วหายเลยแล้วก็
โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเลือด ต้องห้ามเดินเลือดพวกนี้นะ
ให้น้องๆเนี่ยมี pattern ที่ดีอย่างเควินนี้นะครับ
ไม่งั้นฉันคงจะตายไปกับซอมบี้แน่นอน เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย
อ้าวจบแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอะ
จบแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
เอายังพูดไม่จบเลย
เหมือนว่านายจะเจอแขนแล้วนะ
เควินได้แชมป์แล้วค่ะ
เอาได้เหรอ
นายจะเจอแขนแล้วนะในนี้มีซอมบี้ตัวใหญ่อยู่รีบปีนขึ้นบันไดเร็วเข้า
ค่ะได้แชมป์แล้ว ตามมาด้วยที่สองปฏิภาณบุญขยายค่ะ
ครับ
อ๋อยังไม่ได้พูดเกมเลยยังพูดบรรยายอยู่เลย
เฮ้ยตรงไหนวะ ตรงนี้นอนเลยตรงนี้แน่ใช่ไหม
อ้าวเหรอคะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูภาพกันที่บ้าน
โอเคสเปรย์โอ้ยเซฟก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวกลับไปดูภาพ ว่ามีเดี๋ยวค่อยพูดเกมตอนนั้นนะคะ
โอ้ยฉันตายแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวไปใช้ภาพก่อน
โอเคมันตายแล้ว
โอ้โหไม่ทันเลยท่านผู้ชม
โอเคต้องไปตามขั้น
พูดบรรยายไปกลับมาเอ้าเข้าที่แล้ว
โอเค โอเค จะ
นี่ก็คือเนี่ย
ลัดไปลัดไป
นะถ้าเกิดขี่ลักษณะที่มันพลิ้วไหวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ลัดไป ลัดไปลัดไปลัดไป ลัดไปลัดไปโอ้โห
เราก็ โอ้โห
อ้าฉันตายได้เพราะได้เนี่ย
เราไม่มีความกดดันสามารถออกสเต็ปได้เต็มที่
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไปคนเดียวเลย
โอ้โหต้องมาเดินตรงนี้มาอีกเนี่ย
เกาหลีว่าแน่ๆนะครับ โอ้โหเกาหลีห่างยาวเลยครับหมายเลข46
โอเค เฮ้ยโอเค โอเค
นะฮะ
ชั้นนี้น่าจะมีเหรอนี่ชั้นนี้ชั้นนี้
ใจเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ไงมันมีเงาอยู่อะ
คิดเหมือนกันใช่ไหม
ไม่น่าจะทันนะ
เงา เงา โอเครีบไปแล้วรีบไปโอ้ยออกได้แล้วไปทางไหนอะ
ไม่รู้ว่าอยากให้มีนะอย่างนี้ผม ไม่ต้อง นะคิดเหมือนผมป่ะ
ทางนี้เหรอเฮ้ยทางนี้ทางหางล่ะ
ท่านผู้ชมคงจะคิดเหมือนผมนะฮะอยากจะได้มีนักกีฬาอย่างนี้นะครับเข้า
โอ้
ก็คุณแม่ก็
โอ้ช่วยด้วยซอมบี้กัดฉันโอ้
100% อ่ะ ใช่ไหม นะ
ทางแบบนี้เราควรจะเข้าไปดีไหมเนี่ยงั้นเราก็ต้องเข้าไป
มาเล่นที่บ้านแม่เลย ก็มาแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับ
เฮ้ย โอ้ย
มีนักเก็ตคนเก่งสีสันที่
โอ้ยรถไฟนี่มันกำลังมันวิ่งแล้ว
สวยงามเกิดขึ้น้
โอ
ในวงการกีฬาเก็ตคนครับอาจจะเป็น
ย สุดท้ายอย่าเปิด
ให้กับน้องๆที่กำลังเริ่ม หัดเริ่มฝึกเริ่ม
อ๋
โอ้
อ
นะ
เดี๋ยว
คุณอองมาคิดดูถ้าเกิดมีธงชาติ 4 คนนะ
นั่นน่ะ รถไฟมันกำลังจะถล่มแล้วหมายถึงกำลังจะชนแล้วโอ้
ยังไม่จบนะเรื่องนี้ยังไม่จบนะ
โอ้ยรถไฟ
จะบิวให้ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ฉันรอดแบบนี้ได้ฉันต้องตายแน่ๆฉันไม่กลับมาหาแม่แน่นอน
เอาแชมป์แข่งขันครับเชิญ
ค่ะแชมป์นะคะเป็นของเควินแวนค่ะ
เฮ้ยฉันต้องรอดให้ได้โอเคฉันออกมาได้แล้วโอเคออกไปเฮ้ยทางนี้นี่เฮ้ย
รุ่นต่างๆค่ะ ที่
นั่นไง
ครับ
นายเห็นมันแล้วใช่ไหมนั่นมันคือซอมบี้ยักษ์นี่นะเมื่อกี้มันแขนทำไมล่ะ
ตอนนี้เรามาถึงเรียกว่าโค้งสุดท้ายของการ
โค้งสุดท้าย
โอเค
ถ่ายทอดสุดท้ายนะคะ
นายต้องรีบไปนะระวัง
ครับ
13 รุ่นผ่านไปแล้วค่ะรุ่น heat เป็น
ระวังตัวด้วยโอเค
4 รุ่นเนี่ยค่ะจะถึงสุดแล้วค่ะ
ไปโอ้โหลูกตา
ค่ะซึ่งรุ่นสุดท้ายเนี่ย
โดดแป๊บเดียวก็พอแล้วเนี่ย
นี่
ก็เลยว่าเป็นรุ่นไฮไลท์เลยทีเดียวค่ะนั่นคือ
มาเล่นกับฉันก่อนเซ่
รุ่นทั่วไปชาย
ครับ
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าฉันได้
ก็ มีนักกีฬาโห
โอ้
น้องปุ้มครับเมื่อวาน 4 ฮีท
ตอนนี้เราโดนมากี่โลต้องรีบหาทางออก
ค่ะวันนี้ก็ 4 heat นะคะ
โอ้โหตรงนี้มันใหญ่พอที่เราจะกินรถไฟด้านหนึ่งเลยเนี่ย
แล้วก็คัดกันกองเข้ามาเหลือเข้ามา
8 คน
8 คนเนี่ย
เฮ้ยอย่า
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ต้องเรียกแบบ8
ตกอย่าตกอย่าตก
คนที่เข้ามานี่คือหัวกะทิ
โอ้
โอ้
ล้วนๆ
เฮ้ย
สุดยอดครับ
มีแขนด้วย
เริ่มต้นเลยครับน้องปุ้มครับส่วนนักกีฬาจากประเทศมาเลเซีย
โอ้ โอ้ฉันขอกระโดดไปที่แขนนั้นนะก่อนนะ
ดารินวีนวงศ์ค่ะ
โอเค มาแล้วโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย
ไปนะครับเป็นนักกีฬา
นี่มันกระดูกนี่วะเนี่ยโอเคกระโดดไปตามกระดูกโอเค
จากอินโดนีเซีย 68ครับท่านผู้ชมครับทาคามาสะแซมเปอร์ครับจากญี่ปุ่นครับ
อึบ อึบ ลงไป ระวังตัว รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นกระดูกนะครับโอเคได้กระโดดไปเอ้ย
เดินเข้ามาทุกทีเลย
หมายเลข
แย่
เร็ว
23อินโดนีเซียครับ
ตรงนี้มันทางไหนอะเนี่ยว่าน่าจะเป็น
อินโดนีเซีย
ขวาร่า
หมายเลข 11
ไม่นะฉันผิดแล้วอะ
แชมป์ประเทศไทยค่ะนนทวรอินโคกสูงค่ะ
อาจจะเป็นทางซ้าย ซ้ายชัวร์
ไอ้หนวดครับ
สนามนี้ค่ะ
เอ้านั่นไงว่าแล้วซ้าย
มีสนามที่ทำเองด้วยนะคะ
ครับ
มีส่วนช่วย
เจ้านนท์ครับอินทกรอินโคกสูงนนทกรอินโคกสูง
โอเคซ้าย เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นขวา ชัวร์เลย
จากอินโดนีเซีย
ขวาแน่ ตรงนี้น่าจะเป็นกลาง
รู้สึกประเทศอินโดนีเซีย
กลาง
เจ้าบิ๊กค่ะ
บิ๊กคัสเปอร์ครับนรงค์ถิ่นพิลายครับ
ซ้ายชัวร์เลย ซ้ายแน่
เจ้าบิ๊ก
โอเค
ลีโออักบา
ซ้ายชัวร์เลยซ้ายซ้ายซ้าย
หมายเลข 24ครับ จากอินโดนีเซียอีกหนึ่งคนครับ
ซ้าย นั่นไงอันนี้น่าจะเป็นขวาขวาขวา เออ เออ นี่ขี้เลยเนี่ย
อินโดนีเซีย
นะคะ
แป๋ว
นี่
อินโดนีเซียเข้ามาเลเซีย
โอเค เราไปต่อแล้วมันเริ่มแรงๆแล้วเนี่ย
นี่คือ pre
มีอินโดมีมาเลเซีย
เอ้ ยทำไมมันยังไม่ออกอีกกันเนี่ย
มีไทยนะคะ
โดมันอยู่ที่ตูดฉันแล้วเราจะเริ่มคันตูดแล้วมันเกี่ยวไหมเนี่ย
อุปมาอุปไมยเป็น pre ซีเกมเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ไหม คล้ายๆกันเลยนะ
ไอตรงเนี้ยต้องเป็นซ้ายแน่นอนเอ้ยแล้วมันก็กลาง
ไม่ ไอ้นั้นไม่เอา
กลางวะเนี่ย
ไม่เอา
กลางไหม
กันรวยนะคะอินโดมาเลเซียไทยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ซ้าย
อินโดมาเลเซียไทยนะครับท่านผู้ชม
นั่นไง โอ้โหสุดยอดมากเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยหรือว่าจะเป็นรูตูดกระโดดข้าม
ใช้
ว้าว
เอง
โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย
นี่ระดับมืออาชีพ
ดูว่าเดี๋ยวเราจะ
ทั่วไปชายเขาขี่กันอย่างนี้นะครับโอ้โห
นั่นไงทาง นั่นไงเราออกมาจากตูดมันแล้ว
เนินไม่
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องการลัดนี่แน่ลัด
อินโดนีเซียนะคะหมายเลข 21ค่ะ
ก็ในใช้ลายโปรครับใช้ลายโปรลาย
ฮ่าฮ่า เป็นการลัดที่เยี่ยมมาก
ทั่วไปลายที่ยากที่สูง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค
นี่ครับ นักกีฬาจากอินโดนีเซียหมายเลข 21โอ้โห
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย
พลิ้วแล้วดูลักษณะของการตามข้อเนินครับ
เนินแรกครับ เสียจังหวะนิดหน่อย
เฮ้ยโอเค
ควบสูงยังอยู่ทางด้านขวา
เอาตกไปฉันต้องตายแน่ๆเลยเฮ้ยฉันออกมาได้แล้ว เฮ้ยนั่นสินั่นน่ะพวกซอมบี้มันกัดเขาไส้ขาดหมดแล้วเราต้องฆ่าไส้เขาไปโอเค
ไปยังไง
ไส้ไม่นะทุกคนเป็นไรไหมเนี่ยฉันไส้ขาดแล้วอ่ะว้า
ดูอีก
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอย่าตามฉันมานะอย่าตามฉันไม่ตามนายไม่ได้หรอกฉันติดกาว
ไงไปอยู่ ไหนไปอยู่เนี่ย อย่างนั้นต้อง อื ม
แต่โอ้ย โอ้ยฉันออกมาได้หรือยังเนี่ยทำไมท้องฟ้าสีแดงอ่ะ โอเคตอนนี้พวกเราทำได้แล้วนะแต่ว่าเราต้อง
เสียดายเสียดาย
ขับรถเราไปครับ
เสียดาย
เทเลอร์เทเลอร์เทเลอร์
ครับโอ้โหนำมาอยู่ดีๆแล้วเดินกำลังสาม
ฉันต้องไปแล้วนะบ๊ายบาย
เราก็ดูเพลิน
ลาก่อนพวกนรก
เออดูเพลิน
ไปเลย
กำลังดูเพลินเลยอ่ะ
ว้าวอะไรวะเนี่ยไอ้โอ้ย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 โอ้
อ๋อเสียจังหวะนะคะเสียจังหวะค่ะ
ย การขับรถมันยากจริงๆยังไม่มีอะไรขับขี่เลย
นอกสนาม
ถือว่าฉันต้องขับรถตอนนี้สินะ
นี่ตัดหน้าเจ้านนท์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
โอเค
ออกไปแต่ว่ายังกลับอยู่ในเกมอ่ะ
โอเค
แต่ว่าไม่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนสิ
ค่ะรับเป็นทางใช่ค่ะถือว่ารับเป็นทางเพราะว่า
ไปก่อนแล้วว้าว
นอกกลวยอะค่ะ
โอเคไปเอ้ยเอา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการผิดกติกา
โอ้โห แพ้แล้วเนี่ย
แล้วก็ขี่กันเถอะ
ฉันขับรถไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอเคนะกุ้งครับวันนี้บรรยากาศการแข่งขันในวันนี้
น่าจะยากนะ ยากยาก
สนุกค่ะสนุกค่ะเป็นการแข่งขันส่งท้ายปีที่ต้องบอกว่าเข้ม
สนุกไหม
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเรียบร้อย
ข้นมากแล้วก็ กีฬา
ร้อยโอเค
ต่างชาติ
ก็
ทางนั้น
ร่วมเยอะมากๆด้วย
ทางนั้นเอา
เพราะว่ามีต่างประเทศ เยอะ
เยอะ
ไอ
ที่ต่างชาติก็มา
เออมันยาก
โดยเฉพาะอินโดนีเซีย
ยากยากเกินไป
ทีมจากเกาหลีมาทีมจากออสเตรเลียมาทีมจากเนเธอร์แลนด์มานะครับแล้วก็โดยเฉพาะน้องๆจาก
ยาก ยากมากเลย ยาก ยาก มันไม่ยากแล้ว
ทีมภูธรต่างๆ
โอ้
น้องกุ้งครับนี่เป็นผลพวงจากที่ว่า
เฮ้ย ได้แล้ว
ทางสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยที่
ได้แล้ว โอเค ได้แล้วห้ามพลาดนะเนี่ย
มีวิสัยทัศน์กว้างไกลที่นายก
โอ้โหข้างล่างนี่มัน
มีสนาม BMX
ซอมบี้เดียว
ให้ครอบคลุม
ซอมบี้
นะครับจัดการแข่งขันทั้งหมดแล้ว
ซอมบี้ซอมบี้
จังหวัดที่มี
โอ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าฉันเลย
ก็จะมีทีม
ใช่
ถูกไหมฮะ
สัตว์
คืออย่างที่บอกว่า BMX เนี่ย เป็นกีฬาที่มันต้องใช้สนามฝึกซ้อมที่เป็นเฉพาะทาง
เฉพาะ
ตาได้แล้วเนี่ยง่ายๆแพ้ตายอีกแล้ว
จะไปขี่ในแข่งภูเขาไปขี่บนถนนไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีสนาม
โอเค เฮ้ยเฮ้ยทางนั้น
ก็จะมีนักกีฬา
มีนักกีฬา
ทางนั้นทางนั้น
ขึ้น ค่ะบางจังหวัดเนี่ยยังไม่มีสนาม BMX
ขี่ไปเลยนั่นแหละแล้วก็รอบสอง
ใช
เพราะฉะนั้นถ้ามี
่
แล้วก็
สนามขึ้นมาอีก
รอบสาม
นักกีฬาก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่มีการแข่งมาจากจำนวนแบบนิดเดียวหลักสิบ
โอเคไปได้โอเคเราต้องไปทางนี้ โอ้โห เดี๋ยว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 เราต้องไปช้า
หลักสี่ห้าหกสิบ
จากสนามมีน้อย
ๆช้าช้า ช้าช้าๆ
ใช่ค่ะจนตอนนี้นี่มีนักกีฬา
เฮ้ย
ๆตอนแรกน้องกุ้งจำความรู้สึกได้ไหมว่าเฮ้ยเราจัดแข่ง
ที่ ลงแข่ง
BMX ก็จะมีนักกีฬาเข้ามาแข่งบ้างไหม
ไปได้ไหมเนี่ยคลิปนี้มีความยาวจริงๆเลย
ตอนนี้กลับไปดูบรรยากาศของการมอบรางวัลครับ
แข่งจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 14 รุ่นสนุกทุกรุ่นเลยนะครับ
เฮ้ยทีสิไปแล้ว ไปแล้ว
ตอนนี้มาถึงช่วงพิธีการมอบรางวัล
เฮ้ย เฮ้ย
4 รุ่นสุดท้าย
ขี่ความเร็วความเร็วความเร็วเอ้ย
หายไป แล้วโอกาสที่เราจะผลิตข้าวนึ่งที่มีคุณภาพดีๆมันก็เลย
เฮ้ย
ทรุดลงไปด้วยเพราะเหตุว่ามันไม่มีกลไกตลาดเป็นตัวแยก
ตายเลยอ่ะ โอ้ย ตายหลายรอบมาเนี่ย
นี่
เฮ้ย
แกเคยได้ยิน
เฮ้ย โอเค ไปไปโอเค ได้อยู่ ทางไหนเนี่ย โอเค
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางนั้นทางนั้นทางนั้น ทางนั้น โอเค
กันสดๆหนึ่ง
โอ้
ที่สัปดาห์นี้พาไปดู
โอ้ แขนแขนมันแขนมัน โอเค ฉันไปได้แล้ว ฉันกลับถึงบ้านแล้ว ว้าว รถ เย้ ในที่สุดเราก็ผ่านมันมาได้ เอาเหรียญแป๊บ เย้ เอาทำไมไม่ได้อะ เอาละครับคุณผู้ชม เอ้ยเอาละครับเราคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับ